พี่ชอบดนตรีได้ยังไง
ชอบดนตรีได้ยังไง ชอบดนตรีก็คือเราอะโตมากับเสียงเพลง เพราะว่า พ่อแม่เป็นคน ชอบฟังเพลงใช่ป่ะคือโตมาก็ได้ยินเพลงเอลวิสละพ่อชอบร้องเพลงเอลวิสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
เฮ้นี่เธอทำอะไรหน่อยได้ไหม rock and roll ใช่ไหมพี่
ร้อยโล
อ๋อ
แล้วก็พวกอะไรเงี้ยก็เลยคือฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ฟังเพลงในยุคที่เราเริ่มเติบโตมาอย่างเงี้ยมันคือซึมซับไงพอมันซึมซับปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราโตมากับเสียงเพลงกับดนตรี
ด้วยปริยายที่เรา
เราก็เลยแบบ ก็แบบมันก็วงจรชีวิตมันก็เลยอยู่อย่างนั้นใช่ป่ะแต่การชอบดนตรีได้ไงก็คือ
กิจวัตรเรา
มาเจอรุ่นพี่เพื่อนอะไรที่แบบเขาเล่นดนตรี เคยหนีออกจากบ้านนะเว้ย
ไม่ต่างกับผมหรอก
เคยหนีออกบ้านไปทำอะไรด้วยหนีออกบ้านตอนกี่ขวบด้วย
ชักว่าว
ไม่ใช่
ในปั๊มน้ำมัน จะทำอย่างผมนี่พี่
<laughs> นั่นมันมึงนั่นมันมึง <laughs>
เราต่อผมสอดแทรกผมสอดแทรกไอ้
ก็คือตอนนั้นน่ะหนีออกจากบ้านตอนประมาณอายุมัน ประถมมั้งประถมตอนน่าจะไม่เกิน10 ขวบน่าจะ8-9 ขวบมั้ง
พี่มีความคิดได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่8-9 ขวบหนีออกจากบ้านหนีออกบ้านตามวงรุ่นพี่ที่วงรุ่นพี่แถวบ้านไปเล่นงานที่บ้านแพ้ว มหาชัย และคือสมัยยุคนั้นอ่ะมันไม่ได้มีแบบรถตู้ที่แบบว่า
ผมเข้าใจผมเข้าใจยังสมัยเราลองอยู่เลย
ที่แบบไปขับไปเล่นเอางานไม่ใช่นะ
เราต่อ
คือรุ่นพี่พวกนั้นอ่ะสมัยยุคนั้นอ่ะเขาโบกรถ10 ล้อไปเล่นดนตรีกันเว้ย โคตรมันเลย
เข้าใจเข้าใจพี่ผมเข้าใจผม
ยุคนั้นเราก็เด็กอยู่ไง แต่แม่งสนุกคือเขาจะหารถไปเขาทำได้นะแต่เขารู้สึกว่า บางคนหิ้ว snare หิ้วกีตาร์อะไรเงี้ยโบกรถไปเล่นงานเว้ย ไปบ้านงานเจอบ้านงานแล้วแบบแม่งต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
แล้วแม่งมีความรู้สึกโคตรแบบ ตอนนั้นสมัยนั้นคือแบบต่างจังหวัดแม่งยังอุดมสมบูรณ์นะพี่คลองยังเป็นคลองยังแบบผมเดินข้ามสะพานอ่ะ
อืม อืม
คลองยังแบบยังใสน้ำยังใสอยู่เลยนะ
เออเออ
ยุคตอนน่าจะ40 กว่าปีที่แล้วมั้ง ไม่ใช่ ใช่ประมาณแล้วเราก็รู้สึกว่าพอพี่เขาไปเล่นปุ๊บ ถึงตอนกลางคืนน่ะเขาก็มีการ sound check กับ sound check ก่อนอ๋อมีการไป sound ก่อนแล้วตอนดึกๆเขาก็ไปเล่นกัน sound engineer ในยุคนั้นก็คือเจ้าของเครื่องแหละ ที่ก็ปรับให้เสียงมันออกแค่เสียงออกมาแล้วทุกคนสนุกแค่นั้น
ใช่
เออ
เอง
ตอนนั้นเล่นดนตรีเป็นกี่ชิ้นยัง
ตอนแรกเล่นไม่เป็น
นั่นเห็นไหม
ไม่เป็น
ได้จับกีตาร์ครั้งแรกและรู้สึกว่า อะไรยังไงผมขออนุญาตที่
รุ่นพี่แถวบ้านนะรุ่นพี่แถวบ้านเขาซ้อมดนตรีกันคือซ้อมยังไงไม่ได้ซ้อมห้องซ้อมนะ เขาซ้อมกันแค่เอากีตาร์โปร่งอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
กีตาร์โปร่งนี่หายากเลยสมัยนั้นน่ะ
กีตาร์โปร่งอะเอามาซ้อมกลองก็เอาแค่
อืม
snare ใบหนึ่งหรือตีกับพื้นอะตะกีตะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เบสก็คือเอากีตาร์โปร่งมาทำเป็นสี่สาย
ใช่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 
อืม
เป็นเสียงเบส
ใช่ใช่ใช่
เออเขาซ้อมกันแบบประมาณเป็นเปียโนคีย์บอร์ดเขาก็เอาแค่
นึกออกนึกออก
Casiotone อะ
อ่าอ่า
ก็เออยุคนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะ
คลอคลอแบบจริงจริงจริง
คือ มันห้องซ้อมมันมีนะ
อืม
แต่เขาอาจจะแบบเปลืองตังค์หรือเปล่า
ใช่
ของพี่ชายเล่นอะไร
ไม่รู้นะ
ใช่
ฮะ
เล่นอะไรพี่อ่ะ
เล่นกีตาร์
กีตาร์
ง่ายสุดแล้ว
ตั้งแต่ตอนเรียนเลยป่ะพี่
โอ้ตอนนั้นยังไม่ยังคือเรียนอะไรตอนนั้นยังประถมอยู่เลย
เพราะถ้า เพราะถ้าเบสไม่ต้องมีตู้
เอาเหรอผมก็เล่นตอนเรียนมต้นมปลายก็
แต่เริ่มมาจับกีตาร์
กลองก็ต้องมี
ไม่
เนี่ย
ชุด
สมัยนั้นมันโจ
เริ่มจับกีตาร์เนี่ยเริ่มประมาณมต้น
โจ้จะเป็นโจโจ้จะเป็นอะไรที่แบบ
ผมก็เล่นตอนเรียนด้วยตั้งวงด้วย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสมัยยุคนั้นโจโจ้นี่คือใช่มีแต่ผมที่โจโจ้ยังแพงนะ
ไอ้สมัยนั้นใครจับ
จำชื่อไม่ได้
โอ้ยังแพงแสดงว่าจะต้องเป็นไอ้พวกที่แบบไทยประดิษฐ์นู่นนั่นนี่หรือเปล่าพี่
ใช่ คือยุคนั้นอะ ไม่ทำไปเดียจีน ของจีนเลยเราซื้อกีตาร์ตัวละ600 บาทกีตาร์โปร่งนะยี่ห้อเมโลดี้
เออ
หลังกระทรวง
อ๋อถ้าเป็น คือพี่อยู่กรุงเทพไงแต่ผมอยู่หนองคายผมหากีตาร์ไม่ได้เลยนะพี่นะ
ใช่ ไม่ได้
จริง
คือตอนนั้นน่ะหลังกระทรวงเดินหลังกระทรวงเลย มีเงิน600 บาท ซื้อกีตาร์เมโลดี้ตัวกีตาร์โปร่ง
เนี่ยกีตาร์ร้องให้พ่อแม่ซื้อให้ เห็นอยากเล่นเท่
แล้วก็ฝึก จนแบบ
ไม่ฝึกเลยเอามาเล่นทีสองทีเล่นไม่เป็นก็ไว้อย่างนั้น
ฝึกแรกๆคือแบบ
ผมอ่ะ
นิ้วแม่งพองเป็นน้ำอ่ะ
หรอผมแม่งไม่เลยอ่ะ
เออเจาะเลยเจาะ
เอามาปุ๊บ ตอนเรียนได้ประกวดด้วยพี่ได้ประกวดด้วย
ประกวด
โหเย็ดกระจายเลยถ้าอย่างเงี้ย โอ้มันฮอตอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
พวกนักเรียนขนาดไม่หล่อแล้วดูพี่ชายออกทางญี่ปุ่นไงนะหญิงติดไตหาเลยอ่ะ ตอนเรียนได้ประกวดด้วยพี่ได้ประกวดด้วย
ประกวด
โหเย็ดกระจายเลยถ้าอย่างเงี้ย โอ้มันฮอตอยู่แล้วอ่ะ
<laughs>
โอ้มันฮอตอยู่แล้วอ่ะหญิงติดไตหาหญิงติดไตหา หญิงติดไตหาหญิงติดไตหา